อ๋อสวัสดีครับทุกคนครับผมชาว MG ครับ อันนี้เป็น MG สาม ครับ จะมารีวิวถอดไส้กรอง MG สาม ครับ ตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เลย นี่ตัวนี้เลยนะครับ อ่า MG สาม นะครับ นี่เลยถอดง่ายๆครับผม ไม่มีอะไรยุ่งยาก อันนี้ครับ ตัวนี้มันก็จะ ตัวนี้มันจะเป็นคลิป turn ไว้เฉยๆครับผม อันนี้มันเป็น turn ไว้เฉยไอ้สำคัญที่จะถอดออกคือสองตัวนี้นะครับ คือตัวนี้อยู่ข้างๆครับ อยู่ข้างๆเลย กับตัวนี้นะครับผม กับตัวนี้นะครับ อันนี้มันจะ turn ไว้เฉย turn ไว้เฉยฮะ แค่ดันสองตัวนี้ออกก็ออกเลยครับเนี่ย เห็นไหมสองตัวนี้สองตัวนี้ครับ นี่มันแค่ turn ไว้เฉยครับแบบเนี้ย turn เนี่ย turn ไว้นิ่งๆเนี่ย turn ไว้เฉยเนี่ยนะเดี๋ยวดึงก็ออกอันนี้ turn ไว้เฉยนะฮะอันนี้แค่ turn ไว้เฉยครับนี่ฮะมันจะเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมเข้าอย่างนี้แค่ดันตัวนี้ดันดันตัวนี้สองข้างออก ดันเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงออกทีละข้างทีละข้างมาใช้ได้นะฮะง่ายมากเลยครับผม ส่วนกรองก็นี่ครับกรองก็มีนี่เลยกรองกรองออกง่ายๆเลยครับที่ถอดออกมาแล้วก็จะเห็นแบบนี้นะเห็นแบบนี้เลยนี่ก็มีคลิปล็อกอันนี้แค่บีบ บีบปุ๊บบีบเงี้ยออกแล้วครับง่ายๆเลยครับ ง่ายได้เลยครับผมนี่ออกมาแล้วก็ ดึงไส้กรองออกมา แค่นี้เองครับผม ดึงออกได้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เลยครับ หรืออ่าใครยังไม่มีตัวซับก็เอามาเคาะปัดฝุ่น ยังสภาพให้ดูใหม่อยู่ปัดฝุ่นก็ใช้ได้ใช้ได้ต่อนะครับผม แต่หนึ่งหมื่นกิโลหรือหนึ่งปีก็ควรเปลี่ยนนะครับผม นี่ถ้าใส่ ใส่ก็เขาใส่ไปง่ายๆอย่างเงี้ยผม ใส่เลย อันนี้ก็ใส่ไปง่ายๆอย่างเงี้ยผม ใส่ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากกดบีบก็ลงไปอย่างเงี้ยครับ เหมือนเดิมนะฮะแค่นี้ครับ แค่นี้เลย ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ครับผม MG สาม ครับ MG สาม ใหม่เลยนี่เป็นตัวใหม่เลยครับ ใหม่เลยล่าสุดเลยตัวนี้ สวยเลยถ้าอยากให้ไปรีวิวเหยียบดูว่าได้เท่าไหร่ก็บอกนะครับผม แต่ผมเหยียบมาแล้วครับ ได้ร้อยเก้าห้าแล้วครับผม แรงอยู่นะครับอ่า